โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ร่วมกับสมาคมมะเร็งนรีเวชไทย เดินหน้ารณรงค์ให้ประชาชนได้ตระหนักและสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันไวรัส HPV จัดกิจกรรมรณรงค์ภายใต้แคมเปญ HPVPrideMonth NOHPVNOLIMIT ชีวิตไม่สะดุดถึงวันหยุด HPV เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง ตระหนักถึงความสำคัญในการป้องกันเชื้อ HPV ซึ่งติดต่อได้จากการมีเพศสัมพันธ์ หรือการสัมผัสใกล้ชิด และเชื้อ HPV สามารถพัฒนากลายเป็นโรคหูดหงอนไก่หรือมะเร็งชนิดต่างๆได้ในอนาคต ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมเสวนาให้ความรู้ในหัวข้อชีวิตไม่สะดุดถึงวันหยุด HPV โดยศาสตราจารย์แพทย์หญิงสิริวรรณตั้งจิตกมล และผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ณัฐวุฒิกันตถาวร พร้อมด้วย2นักแสดงหนุ่มคู่จิ้นสุดฟิน บุ๋นนพรัตน์ เปรมวรุศ และกร Proxie นักศึกษาแพทย์จากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ตัวแทนคนรุ่นใหม่อาสาร่วมขบวนหยุดเชื้อ HPV มาร่วมพูดคุยอีกด้วย
ค่ะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ โครงการวันนี้ค่ะเป็นโครงการที่สมาคมมะเร็งนรีเวชนะคะ จัดร่วมกับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะซึ่งเราจัดต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่ 7 แล้วค่ะนะคะเพราะว่าเราเห็นความสำคัญของเรื่องของ HPV นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยรายละเอียดเรื่องนี้กันเยอะเลยค่ะค่ะ
ก็ HPV นะครับ ชื่อเต็มก็คือ Human Papilloma Virus อันนี้เป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะจริงๆมันมีเยอะแยะเลยแต่สมัยก่อนความรู้เราคือเป็นสาเหตุเกือบ 100% ของมะเร็งปากมดลูก สั้นๆเลยวันนี้ที่มาเนี่ยปัจจุบันองค์ความรู้เนี่ยมันมากกว่าเดิม เชื้อ HPV ไม่ได้เกิดมะเร็งปากมดลูกเท่านั้นยัง เป็นมะเร็งที่เกี่ยวกับอวัยวะเพศรอบๆไม่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็ปากช่องคลอดช่องคลอดถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นอวัยวะเพศชายหรือรูก้นด้วย ปัจจุบันพฤติกรรมทางเพศเราเปลี่ยนไปจากสมัยก่อน เรามีทั้งเรื่องของ oral sex ที่บางทีตอนนี้เชื้อ HPV จากข้างล่างก็ขึ้นมาข้างบนได้ด้วยนะ ก็ทำให้เป็นส่วนหนึ่งของมะเร็งช่องปากและลำคอ นั้นจริงๆที่เราเน้นเลยวันนี้เป็นที่มาของงาน HPV Pride Month No HPV No Limit ชีวิตไม่สะดุดถึงวันหยุด HPV เนี่ยก็อยากสร้างความรู้ความตระหนักเกี่ยวกับเชื้อตัวนี้นอกจากผู้หญิงแล้วรวมไปถึงทุกเพศทุกวัยด้วยซ้ำนะครับรวมถึงกลุ่มเพศหลากหลายนะเพราะจริงๆทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับการป้องกันการติดเชื้อ HPV และนำไปสู่มะเร็งดังกล่าวด้วย
จริงๆไม่อยากให้เกิดโรคเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการคือหนึ่งคือป้องกันเลยค่ะป้องกันเริ่มด้วยตัวเองเนาะเปลี่ยนพฤติกรรมซะแทนที่จะ นับ 1 2 3 4 5เนี่ยก็อาจจะเหลือแค่1นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการป้องกันนะคะ ฉีดวัคซีนป้องกันค่ะ แล้วหลังจากฉีดวัคซีนป้องกันเสร็จอีกทางหนึ่งก็คือตรวจคัดกรองค่ะ เพื่อให้เจอตอนที่มันเริ่มจริงๆเลย อย่าให้มันเป็นเยอะแยะแล้วรักษาก็จะได้ผลน้อยลงอะ
จริงๆไม่ใช่เฉพาะราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ อย่างวัคซีน HPV เอาง่ายๆตอนนี้ในเป็นสิทธิบัตรของเด็กอายุเด็กป .5 ผู้หญิงทุกคนเนาะจริงๆเราอยากให้ผู้ชายรวมถึงทุกเพศได้ฉีดแต่ตอนนี้ของรัฐบาลเนี่ยจัดประมาณป .5 นะก็จะได้หลังจากนี้แต่ถ้าอายุมากกว่านั้นมีคำถามมาอันนี้ต้องจ่ายเองก่อนนะครับแต่หลังจากนี้เด็กไทยก็คิดว่าหวังว่าจะได้สวัสดิการนี้ตลอดไปจริงๆถึงจะเสี่ยงไม่เสี่ยงเนี่ยจริงๆหลักการฉีดวัคซีนเราอยากให้ฉีดตั้งแต่เด็ก นะจริงๆโดยทฤษฎีเนี่ย9 ขวบขึ้นก็ฉีดได้ละ นะครับฉีดก่อนมีเพศสัมพันธ์ป้องกันดีที่สุด มีเพศสัมพันธ์แล้วจริงๆก็ฉีดได้นะแต่ประโยชน์อาจจะไม่ได้เท่ากับคนที่ไม่ เคยติดเชื้อหรือไม่เคยมีเพศสัมพันธ์นะไปได้ทุกที่นะครับเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนที่ใหญ่นิดนึงหรือเดี๋ยวนี้คลินิกเขาก็มีฉีดกันเยอะแยะนะครับไปได้หมด
ครับ อย่างที่คุณหมอบอกไปนะครับผมว่า
อืม
พามาฉีดตั้งแต่ตอนอายุ9ปีครับผมก็สามารถป้องกันได้ดีมากขึ้นนะครับผมส่วนใครที่แบบอาจจะอายุเกินไปแล้วก็ยังสามารถฉีดได้เหมือนกันนะครับผมก็รู้ก่อนรักษาก่อนครับผมหายก่อนด้วยใช่ครับผมก็
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
อยากเชิญชวนทุกคนนะครับผมพาลูกพาหลานหรือพาตัวเองนะครับมาฉีดดีกว่าครับผมเพื่อป้องกันไว้นะครับผม
ก็เหมือนกันครับผมอยากให้ทุกคนมาฉีดวัคซีนไว้ก่อนเพราะว่าเชื้อ HPV เนี่ยมันไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลยเราแค่ไม่รู้เหมือนกันวันนี้เราก็ได้มาความรู้ด้วยก็จะได้ให้คนไปฉีดครับ
จริงๆแล้วการฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะขึ้นอยู่กับอายุที่ฉีดอย่างที่อาจารย์ณัฐวุฒิเรียนนะคะฉีดตอนอายุน้อยเนี่ยค่ะภูมิคุ้มกันจะขึ้นดีนะคะแต่ไม่ต้องกังวลนะคะถ้าเกินอายุ9ขวบไปหลายสิบปีนี่ก็ยังฉีดได้นะคะแล้วก็ป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้ อัตราที่สูงเกือบจะ 100% นะคะค่ะ
ปริมาณในการฉีดคือฉีดแค่ครั้งเดียวถูกไหมฮะ
3ครั้ง
โอ้เก่งมากเลยค่ะ
ใช่ไหมครับผมไปดูมา
ถ้าอายุไม่ถึง15เนี่ยค่ะ2เข็มพอค่ะนะคะถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยขอเป็น3เข็มนะ
ใช่
ก็นะครับก็ในฐานะของ
คะ
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ที่เป็นองค์กรการศึกษาองค์กรวิจัยตามพระปณิธานขององค์ประธานฟ้าหญิงของเราเนี่ยก็อยากให้คนไทยปลอดภัยไร้มะเร็งนะครับสมัยก่อนเรามะเร็งปากมดลูกตอนนี้เราอยากได้มากกว่ามะเร็งปากมดลูกอีก
อา
นะนอกจากผู้หญิงเรายังรวมถึงผู้ชายทุกเพศจะเรียกว่าทุกวัยที่เกิน9นะ
9ปีขึ้นไป
มันขยายมากขึ้น
ครับผม
นะครับก็อยากให้มีความรู้ตรงนี้แล้วก็ ฉีดวัคซีนตรวจคัดกรองมีพฤติกรรมทางเพศที่ปลอดภัยก็จะห่างไกลไร้มะเร็งที่เกี่ยวกับ HPV นะครับ
ครับผม